สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแนะนำการใช้งานเครื่องตรวจวัดคุณภาพอากาศภายในอาคารยี่ห้อ TSI รุ่น 7575 QTAG ซึ่งเครื่องรุ่นนี้นะครับเป็นเครื่องแบบ Multi Function สามารถตรวจวัดได้หลาย Parameter ครับได้ตั้งแต่ CO CO2 อุณหภูมิความชื้นนะครับและยังสามารถคำนวณค่า Wet Bulb แล้วก็ค่า Dew Point ได้ด้วยครับ เมื่อเริ่มต้นแล้วนะครับตัวเครื่องจะทำการ ตรวจวัดค่าต่างๆทันทีโดยที่หน้าจอตัวเครื่องสามารถโชว์ค่าได้สูงสุด 5 Parameter พร้อมกัน คือโหมด Auto Save โหมด Auto Save จะเป็นการกำหนดให้เครื่องบันทึกค่าโดยอัตโนมัตินะครับนั้นนะครับเวลาต้องการตรวจวัดนะครับเราก็กด Enter 1 ครั้ง เครื่องจะนับถอยหลังตามระยะเวลาที่เรากำหนดและก็จะ Auto Save ให้หากเราต้องการเก็บต่อนะครับ เราก็กด Enter อีกครั้งหนึ่ง เครื่องก็จะนับถอยหลัง แล้วก็ทำการเก็บค่าให้เป็น sample ที่ 2สำหรับโหมดถัดไปนะครับ จะเป็นโหมด Continue Key Continue Key นะครับจะเป็นการเก็บแบบต่อเนื่องผมกด Enter เพื่อยืนยันการใช้งานโหมดนี้นะครับแล้วไปที่ Log Setting ครับผมสามารถตั้ง Log Interval นะครับเพื่อให้กำหนดให้เครื่องเนี่ย บันทึกค่าทุกๆกี่วินาที เช่นผมต้องการกำหนดให้เครื่องบันทึกค่าทุกๆ10วินาทีผมก็ตั้งเป็น10วิแล้วกด Enter จากนั้น กลับไปที่หน้าจอหลักนะครับ เมื่อต้องการตรวจวัด ให้กดปุ่ม Enter 1 ครั้งนะครับเครื่องก็จะนับระยะเวลาตาม Logging Interval ที่เราตั้งไว้ และก็ทำการบันทึกค่าให้ โดยที่จะเป็นการบันทึกอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ไม่มีระยะเวลาหยุดจนกว่าเราจะกด Enter เพื่อหยุดการบันทึก สำหรับโหมดถัดไปนะครับ ในส่วนของ Data Logging ก็จะเป็น Continue Time Continue Time ก็จะคล้ายกับ Continue Key แต่ต่างกันตรงที่ว่า จะมีในเรื่องของระยะเวลาการตรวจวัดเข้ามาเกี่ยวข้อง เช่น ผมต้องการ ตั้ง Logging Interval ที่ 5 วินาที เป็นการยืนยันการเก็บค่าทุกๆ 5 วินาที จากนั้นผมก็ตั้ง Test Length Test Length คือระยะเวลาที่เราต้องการให้เครื่องเก็บ เช่น ผมต้องการให้เครื่องเก็บเป็นเวลา 5 นาที ผมสามารถกดปรับได้ จากนั้นกด Enter เพื่อยืนยันการตั้งค่า ก็จะสรุปได้ว่า Continue ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการสั่งให้เครื่องเก็บค่าเป็นระยะเวลา 5 นาที และบันทึกค่าทุกๆ 5 วินาที เมื่อผมต้องการตรวจวัด ให้ย้อนกลับไปที่หน้าจอหลัก จากนั้นเมื่อพร้อมก็กด Enter เครื่องจะนับเวลาถอยหลังไปเรื่อยๆ และเก็บค่าทุกๆ 5 วินาทีตาม Logging Interval ที่เรากำหนด จนครบเวลาที่เราต้องการนะครับ เราต้องการหยุดก่อนก็สามารถกด Enter เพื่อหยุดได้เช่นกัน เราสามารถดูข้อมูลที่ตรวจวัดไปได้นะครับ จากหน้า View Data โดยที่เราเลือก Test ที่เราต้องการ จากนั้นก็ไปที่ View Stat เพื่อดูค่าในการตรวจวัดตาม Parameter ต่างๆ สามารถกดดูจาก View Sample ได้เช่นกัน และนอกจากนี้นะครับ QTag ยังสามารถเปลี่ยน Probe ตรวจวัดนะครับ เพื่อไปตรวจวัด Probe ประเภท VOC นะครับได้ง่ายๆนะครับ เพียงถอด Probe เดิมออก แล้วก็ต่อ Probe ใหม่เข้าไป เท่านี้ครับก็สามารถตรวจวัด VOC ได้ทันทีครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปแนะนำการใช้งานเครื่องตรวจวัดคุณภาพอากาศภายในอาคารรุ่น 7575 QTag ไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับการใช้งานเครื่องรุ่นนี้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านนะครับ ที่ได้มีโอกาสใช้งานนะครับ แล้วก็ถ้าหากไม่อยากพลาดสาระดีๆนะครับ กด Subscribe ช่อง Innovative Instrument นะครับ เรามีสาระดีๆ ที่จะนำเสนอให้ท่านทุกๆ สัปดาห์ครับ ขอบคุณครับ